สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอะโลเวราปาวงเต้
ตัส ชนะชัยปล่อยพลังในซิงเกิลใหม่ซับน้ำตาสาวอินดี้จากเดิมที่มาเป็นแบบช้าๆ ซึ้งๆ แต่ล่าสุดจัดหมอลำม่วนๆให้แฟนๆได้ฟังกันค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับซับน้ำตาสาวอินดี้นะครับเป็นผลงานเพลง ที่มีสาระเนื้อหาที่ ปลอบใจนะครับสาวอินดี้นะครับที่อกหักนะครับทุกๆคนนะครับ จะเป็นประมาณว่าทุกวันนี้นะครับสาวๆหรือว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่จะฟังแต่เพลงอินดี้นะครับครูนะครับก็เลยหยิบยกนะครับแล้วก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ลืมนะครับลืมหมอลำก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เข้ากับยุคสมัย ครับแล้วก็ประยุกต์ ขึ้นมาให้เข้ากับสังคมทุกวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ตั๊ดจะร้องเฉพาะ เพลงช้านะครับซับน้ำตาสาวอินดี้เป็นเพลงแรกนะครับที่เป็นจังหวะที่โจ๊ะๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีเสน่ห์แล้วก็ มีความยากมากๆไม่ว่าจะเป็นคีย์ร้องนะครับคีย์ร้องที่สูงนะครับตอนแรกตั๊ดร้องสูงกว่านี้นะครับมันเหนื่อยมาก
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เลยครูก็เลยบอกว่า ลดคีย์ลงมาครึ่งคีย์ก็เลยได้ร้องคีย์นี้แล้วก็เป็นเพลงที่คำเยอะ มากๆแล้วก็เป็นคำสมัยใหม่เป็นคำเกี่ยวกับโซเชียลเป็นคำสมัยใหม่แต่ ความยากก็คือเราเอามาร้อง ในทำนองของหมอลำแล้วก็เป็นภาษาอีสานเพิ่มความยากของเพลงขึ้นมา เยอะพอสมควร
อืม
พูดเป็นภาษากลางเนี่ย inbox
ค่ะ
จะพูดง่ายนะครับแต่พอ พูดเป็นภาษาอีสาน inbox inbox
ค่ะ
inbox ถึงแม้ว่าเราจะเอามาร้องเป็นภาษาอีสานเป็นหมอลำ เราก็ต้องออกเสียง
ค่ะ
ให้ชัดนะครับ inbox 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 มีภาษาอีสานที่แบบ วัยรุ่นสมัยใหม่ อาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่า อาจจะเคยได้ยินแต่ ไม่เข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งเหมือนตัดก็รู้ความหมายแต่ยังไม่ลึกซึ้งเท่าไหร่อย่างคำว่าซิปซีมั่งเก้าซีมั่งเหมือนแบบหัวใจของคุณน่ะจะโดนเขา
อย่างเช่น
ย่ำยีมาจะเจ็บช้ำแค่ไหน ก็เดี๋ยว เราอ่ะจะซับน้ำตาให้เธอเองนะซิปซีมั่งเก้าซีมั่งพร้อมเคียงข้างบ่ย่ำยีพร้อมเคียงข้างไม่ย่ำยีนะครับก็ประมาณนี้ชอบมากครับชอบมากเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบท้าทายตัวเองแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยได้ร้องแล้วก็เป็นเพลงหมอลำเนี่ยที่มีทำนองคล้ายของพ่อพรศักดิ์ส่องแสงนะครับที่ครูแต่งเพลงนี้ขึ้นมาก็คืออยาก
อืม
จะสืบสานลำเพลิน ทำนองเนี้ย คือทำนองคล้ายของคุณพ่อพรศักดิ์ส่องแสงตัดขอฝากนะครับฝากซิงเกิลของตัสนะครับซับน้ำตาสาวอินดี้นะครับที่เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแนวหมอลำโจ๊ะๆนะครับติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ของซองเดอร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ตัสด้วยนะครับ
บ่าวหมอลำคิดน้ำสาวอินดี้เห็นโพสต์ว่าเจ็บฟรีถืกบ่าวอินดี้เข้าเท
คอหมอลำไม่ควรพลาดซิงเกิลนี้นะคะ
เล่นติ๊กตอกบอกบ่เอาแล้วเด
บอกเลยหนุ่มตัสไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ
ชีวิตพังเพอยากไปมาลำมาลอย
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
อายคืดนำเจ้าแต่ตั้งกดไลค์
ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย